Good job เห็นไหมคุณถูกไหมผมไม่เห็นไหนนะ ปึ๊บหยุดที่เดิมปล่อย แคสเปอร์ออกมา ตะไคร้อย่างเงี้ยไม่ได้ friendly นะเขาข่มผมกัดเลียทับพิงนี่คือการพับพิงเหมือนแล้วก็สังเกตนะครับวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยวิ่งแตะผมทีนึงไปเช็คคุณเจ้าของทีนึงอย่างเงี้ยแสดงว่าเขารู้สึกว่า action อย่างเงี้ยถูกใจไหมเอาเนี้ยนะครับถ่ายวิดีโอได้นะเวลาเราเดินนะครับใจเย็นๆตั้งท่านะดึงนะครับสังเกตนะครับผมจะจับเชือกแค่2นิ้วเราจะไม่ใช่ความรุนแรงเพราะว่าเราไม่ต้องการให้เขากลัวเราต้องการให้เขาคิดอยู่ใต้คอ นั่งหมอบลด defense ถ้าสมมติเขานั่งหมอบอย่างเงี้ยแต่อยู่ใน position ด้านหน้าที่เขาเลือกครับผมถือว่าผมชนะเขาแค่80หมอบเนี่ยคือการลดการป้องกันแต่สิ่งที่ผมต้องการเวลาเขาเรียนรู้อย่างเงี้ยครับถ้า leader walk เนี่ยผมอยากให้เก็บร้อยเก็บร้อยคือเขาไม่มีสิทธิ์เลือกว่าจะอยู่หน้าอยู่หลังเขาจะต้องอยู่ในตำแหน่งที่เราเลือกคือซ้ายมือตอนน้องหมาชินครับมันจะเป็น silent command คือเขาต้องรู้ตัวเลยว่าไม่ว่าจะใส่ harness ใส่ปลอกคอสวยๆหรืออะไรก็ตามครับไปข้างนอกเนี่ยเขาจะอยู่ข้างๆคุณจุงหรือยังชี้นำอย่ากระตุกนะ ดึงแล้วหย่อน ใช่ eye contact จะเห็นหูนะครับกระดิกไปกระดิกมาไม่ stable เห็นไหม ไม่ stable จังหวะนี้ตรงๆ ปึ๊บหยุดที่เดิม จังหวะ3รอน้องหมาตอบ4เวลาเขาเดินปุ๊บเราดึงเบาๆถ้าเราจูงไปไหนก็ตามอยู่ด้านข้างเวลาน้องหมาเริ่มมีสติกับการทำอย่างนี้ครับโอกาสเห่าจะต่ำลงทันทีเพราะเขาจะต้องสนใจเรามากกว่าสิ่งแวดล้อมตอนนี้เขาสนใจสิ่งแวดล้อมเจออะไรก็อยากวิ่งเจออะไรก็อยากเห่าเช็คดูว่ามีสติไหมเรียกชื่อชมจนเนี้ยนั่ง1 2 3 4 5เรียกชื่อชมแคสเปอร์เก่งมากแต่หัว2ที1 2เปอร์เนี่ยมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือถ้าเราฝึกช่อง skill มากๆครับเวลาเราชมปุ๊บเนี่ยจะสังเกตว่าแคสเปอร์เหมือน release ออกทันที เหมือนฉันทำจบแล้วอะฉันไปแล้วนะเห็นหูไหมสังเกตนะหูหางตาถ้าแคสเปอร์ยกหน้าผมยกหน้ามองผมแสดงว่าจังหวะที่ผมเริ่มใส่แคสเปอร์เนี่ยแคสเปอร์รู้สึกเริ่มเรียนรู้ตามลองดูเฉยๆนะครับผมอยากเห็น action เขาเนาะ แต่แคสเปอร์เป็นหมาทดลองนะเพราะว่าเขาเดินเนี่ยสังเกตนะเขาเดินเสร็จปุ๊บเนี่ยแต่เขาดีที่มีการวน loop แคสเปอร์คอย เก่งมากครับ แคสเปอร์คอย เห็นหูไหมเห็น eye contact ไหม เก่งมากครับเห็นไหมไม่เสถียรแคสเปอร์คอย เก่งมากครับเห็นไหมหูไม่เสถียร แคสเปอร์คอย ไม่คอย เก่งมากแคสเปอร์นี่คือสิ่งที่ผมบอกชมปุ๊บไปเลยเหมือนฉันทำจบ job แล้วนะคือสิ่งที่เราทำครับคือแคสเปอร์ใจเย็นๆแคสเปอร์ใจไม่เย็น เขาควรจะยอมรับด้วยธรรมชาติด้วยการนั่งหรือหมอบคือการลดการป้องกันแต่ลดป้องกันตัวเนี้ยผมต้องเป็นคนชี้นำคือข้างซ้าย เนี่ยเวลาเขาลองเราก็ไม่ต้องซีเรียสเราก็ดึงกลับมาเห็นไหมนั่งผมจะลองเปิดโอกาสเขาหนีนะคอย เก่งมากลูกคอย เห็นหูนะครับ เก่งมากลูกคอย eye contact ยกหน้ามองนะ เก่งมากลูก คอย คอย เก่งมากครับแคสเปอร์คอย คอยแคสเปอร์ได้แล้วครับบอล good job แคสเปอร์ไปลูก ตอนนี้ถามผมชอบแคสเปอร์ไหมผมชอบท่าทางเขานะ เพราะท่าทางเขาโอเคมากเลยแคสเปอร์อ่ะจะต้องมีภาพจำของพวกคุณ อย่างที่บอกสิ่งที่เห็นกับตาได้ยินกับหู สังเกตว่าผมจะไม่ดุเขาเลยแม้แต่นิดเดียว ถามผมไม่ต้องการให้เขารู้สึกระแวงผม ถ้าน้องหมาระแวงผม eye contact ความไว้ใจมันจะหายลง คือถ้ามันหายอ่ะมันจะกลายเป็นเหลือแต่แค่ fear base คือต้องสั่งให้มันกลัว ทำให้มันหยุดด้วยความกลัว แต่ถ้าเขามีตัวนี้ต่อเราโฟกัสต่อเรา เขาจะเกิด auto learning เฮ้ย เรียกชื่อชม
แคสเปอร์เก่งมาก
ปู้
เก่งมากแคสเปอร์เก่งมาก
safe zone ถูกไหมแต่เขารู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วปลอดภัยดี เขาก็นอนอยู่กลางวงเลย แล้วถ้าสมมติเมื่อกี้คุณป๊อปเป็นคนฝึกถูกไหมถ้าเขาเกลียดคุณป๊อปเขาจะไม่มองหน้าคุณ เขาจะต้องหลบตา นี่เขารู้สึกประทับใจแข็งแรงทำไมไม่บอกฉัน แต่หูไม่ได้ เพราะว่าความเคยชินไม่เกิด นำ good job เห็นไหมผมถูกไหมผมไม่มีเหตุไหนนะอย่างเงี้ยผม happy ถ้าสมมติผมเป็นจังหวะที่หนึ่งนะผม happy leader walk อ่ะควรจะเป็นหางนี้นะตอนที่เราเดินจังหวะสองอ่ะ ถ้ามันหัวมันต้องลง แต่หันขึ้น
เดี๋ยวพอชินน่าจะดี
ใช่ใช่